เผื่อพี่น้อง สูตรผสมเชฟเบียร์ตีเชฟเบียร์
ผสมครับน้ำยาผสม
น้ำยาผสมเป็นกะทิ
ผม
นี
ปรุงเล่ยครับ
เชฟเบียร์ปรุงอู้เป็นได้กินพี่น้องเอ้ย หม้อของง่ายพี่ ใส่รสดีตีนกุ้งตีนไก่
ใส่ผม
เชฟเบียร์ต้มแยกอีกต่างหากกันมาเชฟ
ครับผม
มันค่อยรวดเร็วท่านเชฟว่า ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถึงว่าละ มือนี้ไปคนละทางได้ไปว่าเจ็บ
คนละทางครับ
นะ
นัว
นัว <laughs> ดอกนี้นี่โคตรแซ่บ
ทานเลย
โอ้ขาดไม่ได้ได้เชฟเบียร์ นั่นน้ำตาล ขาดไม่ได้
ตาลครับ
ปลาร้าเติมแต่งโอ้
โอ้
โอ้ พี่น้องสวัสดีครับมาหาเชฟเบียร์คือเก้ามือเนี่ยอู้ได้เสียห้องไหน ผิดพลาดกันทางเทคนิคเชฟเบียร์ที่ไปตลาดคนละหมอง อยากกินไอ้ขนมจีนขนมเส้นนั่นว่าฮะ พี่น้องเอ้ย คนละแบบแล้วก็รอเบิ่งเชฟเบียร์เลยเชฟเบียร์กำลังเตรียมของอยู่
นี่ครับผม เชฟเบียร์กันหยุดครับมั้ยนี่
ได้ ข้าวปุ้นขนมเส้นไปตีมือน่ะ
ปุ่นขนมเส้นครับ
แต่ว่า เชฟเบียร์มาประทานเชฟเบียร์พี่น้องเอ้ยต้มไปรอแล้ว
ไปคนละรอบครับผม
ก็แล้ว
ตลาดคนละมองของพ่อกันครับ
มือนี้บ่อยเข้าใจกันมื้อเนี่ย ป่ากันเกยเรียบร้อยเลยดี
ไปเรียบร้อยครับผม
น้ำยา ผสมทีมื้อเนี่ยเชฟ
ยาผสมครับ
หมูมีหอดกะทิเอาลองสูตรเชฟเบียร์เบิ่ง เดี๋ยวเชฟเบียร์แกะปลา นี่เพียพี่น้อง เลยไทยเชฟเบียร์ต่ำจน มุนแล้ว
ยอดครับ
สุดยอด น้ำยาผสม
ยาผสมครับ
เอาสองสูตรเชฟเบียร์เบิ้งมือเนี่ยแม่นว่าเชฟ
รสแซ่บไปแล้วครับผม
แซ่บไปแล้ว ขาดไม่ได้แต่ผงนัวระดับเชฟเบียร์
ผงนัวหลายๆแซ่บอยู่แล้ว
ฮะพี่น้อง เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ฝีมือมื้อนี้มันหยุดได้ไหนเชฟเบียร์บ่มีโอติมื้อไหนเชฟ
มีหัวครับผม
มา บ่มีโอเคก็มาแล้ว เฮ็ดกินไป ว้าวสูตรชัยภูมิเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเชฟเบียร์ ปีเผื่อพี่น้อง สูตรผสมเชฟเบียร์ตีเชฟเบียร์
ผสมครับยาผสม
น้ำยาผสมเป็นกะทิ คือได้แหละเนาะ
แช่นไปเลยครับ
เช่นนู้เนี่ยป่าอ่ะ ให้เชฟเบียร์ล้วนๆอย่างหน่อย น้ำอันนั้นก็ ต้มไว้รอต้มเมียงแล้วสิค่อยเอา
เรียบร้อยครับ
เออฮะไปเบิ่งตอนเชฟเบียร์ปรุงอีกทีนึงก็ได้พี่น้องเอ้ย
ผม
นี
ปรุงครั่บ
เชฟเบียร์ปรุงเนี่ยอู้เป็นตากินพี่น้องเอ้ย
ดีไป
หม้อบักใหญ่ติ ไอ้รสดีตีนกุ้งตีนไก่
ใส่ไปแล้วครับ
เชฟเบียร์ต้มแยกอีกต่างหากกันมาเชฟ
ครับผม
มันค่อยรวดเร็วท่านเชฟว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จังว่าล่ะ <laughs> มื้อนี้ไปคนละทางได้ไปว่าเชฟ
รสตังครับ
นะ
ผงนัว
ผงนัว
ดอกบวย
<laughs> ดอกนี้นี่โคตรแซ่บ
ตาลนิดนึง
โอ้ขาดไม่ได้ได้เชฟเบียร์ นั่นน้ำตาล ขาดไม่ได้
ตาลแล้ว
น้ำปลาร้าเติมแต่งโอ้
โอ้
โอ้ ชิมมึงในเชฟ น้ำปลาบ่เอาตีน้ำปลาปลาร้าพอ
ปลาร้าพอแล้วครับ
เอาชิมมึงก่อนท่านเชฟเบียร์มึงไงค่อยเติม
แซ่บไปแล้ว แซ่บ
คัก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  อ่ะชิมเชฟ เป็นไง
เปล่านะ
<laughs> ต้องเป่ามันดอก เป็นไง
แซ่บครับ
แซ่บ โอ้มาพี่น้อง เชฟเบียร์เฮ็ดไอ้ข้าวปุ้นแล้วก็ย่าง เสียห้องไฮต่อพุ่นน่ะอุ้ยกับแก้มเนี่ย อันขนมเส้นในเชฟเบียร์ว่าเป็นไอ้
เข้าครับผม
กับข้าว <laughs> มันเออเนี่ยอันนี้กับแก้มท่านเชฟเบียร์วะ แก้ว อีเผื่อพี่น้องย่างเสียห้องไฮ ถึงไอ้ไฟแห้งถึงใหม่ถึงอันนี้ ของแท้ เชฟเบียร์เอาแล้วบ่เชฟ
มาครับผม
<laughs> เริ่มหิวแล้วเนาะ
เอาเวลาละ
ฮะ เผื่อพี่น้อง
มาครับผม
เชฟเบียร์
เสร็จแล้ว
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเอิ้นพี่น้องไงเชฟเอ้ย
มาครับผมไก่ตั้งไก่
ข้าวปุ้นหรือ
ขนมเส้นครับ
อะไรก็ ภาษาชัยภูมิ
สายภูมิมันนมเส้นครับผม แซ่บครับ
เดี๋ยวแซ่บ โอ้เชฟเบียร์คือดีมากว่ะ
เดี๋ยวเบียร์กินขออนุญาตกินข้าวปุ้นกันครับผมหรือขนมเส้นครับผม
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวอ๊อฟเขยบนครับนี่ครับ